เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลไทยประกาศยกระดับมาตรการเฝ้าระวังโรคไข้หวัดนก เอช ห้า เอ็น วัน หลังพบการระบาดรุนแรงในประเทศกัมพูชา ข้อมูลจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปัจจุบัน พบผู้ป่วยสะสม ยี่สิบหก ราย เสียชีวิต สิบเอ็ด ราย โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พบผู้ติดเชื้อแล้ว สิบสาม ราย และเสียชีวิต หก ราย จังหวัดที่น่าห่วงที่สุดคือเสียมราฐ พบผู้ป่วยแล้ว สี่ ราย เพื่อลดความเสี่ยงไม่ให้โรคแพร่เข้ามาในไทย รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุข และกรมควบคุมโรค ได้เพิ่มความเข้มงวดในพื้นที่ชายแดนอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกัน กรมปศุสัตว์ สั่งเกษตรกรเลี้ยงไก่และสัตว์ปีก เข้มงวดความปลอดภัยขั้นสูงสุด ล้างและพ่นฆ่าเชื้อฟาร์มทุกสัปดาห์ ห้ามนำสัตว์ป่วยหรือตายผิดปกติไปขายหรือกินโดยเด็ดขาด แม้ขณะนี้ไทยยังมีความเสี่ยงอยู่ในระดับต่ำ แต่รัฐบาลขอความร่วมมือทุกฝ่าย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดจากประเทศเพื่อนบ้าน กดติดตามไว้เลยครับ ข่าวจริง วิเคราะห์ลึก มีให้คุณทุกวัน